ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมแห่งปัญญา ที่จะนำพาความปรารถนาให้เป็นจริง ขอให้ผู้เล่นเดินไปที่ประตู
เกมเกิมอะไร อันนี้มันชีวิตจริง วันนี้ก็จะมา recap ซีรีส์ที่มีชื่อว่า The Dark Dice เกมทอยทะลุมิติ The Dark Dice Series หรือเกมทอยทะลุมิติเนี่ย นี่คิดว่าทางซีรีส์น่าจะได้แรงบันดาลใจมาจากการเล่นบอร์ดเกมในชีวิตจริง พอเกมเหล่านี้ถูกออกแบบจำลองให้มาเป็นเหมือนโลกต่างมิติที่ตัวละครจะต้องเข้าไปเล่นเกม มีการแข่งขันกันเอง หักหลังกันเอง แย่งชิงบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะนำพาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเนี่ยไปขอพรได้ อย่างแรกเนี่ยมันมีลูกเต๋าอยู่อันหนึ่งที่ถูกเก็บไว้ที่ห้องโรงยิมเก่าที่ไม่ได้ใช้นานแล้ว เพราะเมื่อก่อนโรงเรียนเนี้ยเคยมีข่าวลือว่าเมื่อ สามสิบ ปีก่อนมีนักเรียนหายตัวไปเนาะ แล้วก็มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งเนี่ยเข้าไปยังโรงยิมเก่า แล้วก็พบกับเหตุการณ์บางอย่างที่อยู่ๆนะลูกเต๋านั้นนะมันก็เด้งออกมาตกลงพื้น แล้วมันก็มีสัญลักษณ์อะเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว แล้วหลังจากนั้นอะมันก็เปลี่ยนเป็นรูปดวงตา ไอเด็กพวกเนี้ยก็เลยโดนดูดเข้าไปในเกมมายังโลกต่างมิติ แล้วก็มีทั้ง แปด คนเลยนะ ที่ได้เข้ามาเล่นเกม เราจะไล่ไปแต่ละเกมว่าแต่ละเกมเนี่ยมันมีความยากง่ายแตกต่างกันอย่างไร เกมแรกเป็นเกมไขคดีปริศนา นักเรียนทั้ง แปด คนเนี่ยจะได้รับบทบาทเป็นนักสืบ ไปตามหาเด็กคนหนึ่งเมื่อ สามสิบ ปีก่อนที่เคยหายไปแต่ถูกคอตกไปแล้ว ซึ่งตัวเด็กคนนั้นน่ะถูกซ่อนอยู่ในอาคารเรียนฝั่งมัธยม อ่ะ ทั้ง แปด คนก็ไปตามห้องต่างๆที่วางแผนกันเอาไว้ แล้วก็ออกมาแจ้งเบาะแสกัน แต่การแจ้งเบาะแสไปมา มันทำให้ยิ่งหาเด็กคนนั้นไม่เจอสักที เพราะว่าไม่รู้ว่าเด็กอยู่ตรงไหนกันแน่ เพราะว่าแต่ละคนอ่ะให้ข้อมูลมาไม่ตรงกันทุกคน แสดงว่าหนึ่งในแปดคนอาจจะมีหนึ่งคนหรือสองคนก็ได้ ที่ไม่ได้เป็นนักสืบ อ่า อ่ะ ยังไง ยังไง ถ้าอย่างเงี้ยก็ต้องมาจับพิรุธกันแล้วว่าใครเนี่ยคือสปาย คือคนที่ปลอมตัวที่เนียนเป็นนักสืบที่ทำให้ไม่สามารถหาเด็กคนนั้นได้เจอในอาคารเรียนเนาะ เออ พอดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ย กลายเป็นว่ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่งชนะ คนที่ชนะเนี่ยก็จะได้รับเหรียญรางวัลไปหนึ่งเหรียญ เกมที่สองเนี่ย ไอเด็กทั้งแปดคนก็ได้เข้ามาเล่นเกมอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเกมเนี้ย ไอเด็กที่ชนะมันก็เอาเหรียญอะมาวางไว้ครบสี่ด้าน แต่กลายเป็นว่า เหรียญไม่ตอบสนอง เพราะว่ามันมีเสียงปลายสายบอกว่าเหรียญที่เอามาใส่อะเป็นเหรียญที่ไม่สามารถที่จะนำมาขอพรได้ มันเลยมีตัวละครหนึ่งในเรื่องบอกว่าแสดงว่าเหรียญอะถ้าเอามาใส่ที่แท่นบล็อกแล้วอะมันควรที่จะเป็นสีเดียวกัน ถ้าสามารถสะสมเหรียญได้ครบสี่เหรียญน่ะก็จะสามารถนำมาขอพรได้ แต่ต้องเป็นสีไฟขึ้นเป็นสีเดียวกันเท่านั้น น่าจะเป็นสีประจำตัวคนเล่นเกมอะไร feel นี้เนาะ เกมที่สองเนี่ยเป็นเกมต่อช่องใส่บล็อกแผ่นสี่เหลี่ยม คือทั้งแปดคนก็จะได้แผ่นสี่เหลี่ยมมาหนึ่งอัน แล้วก็มีคีย์การ์ดเข้าห้องไปแต่ละห้องที่ทุกคนจะต้องไปประมูลชิ้นส่วนกัน แล้วก็เอาชิ้นส่วนนั้นมาใส่ในบล็อกห้าช่อง ใครได้ครบสามช่องก่อนก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนั้นไป ในกรณีที่มีคนได้ทำครบสามช่องหลายคนน่ะ ก็ต้องไปดูว่ามีคนไหนบ้างที่ทำเกินสามช่อง สมมติว่าทำได้สี่ช่องหรือห้าช่องเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้ชนะไป หรือถ้าบล็อกที่ใส่มามันมีใส่เกินมาจนเกือบเต็มทุกช่องอ่ะ อันนั้นก็อาจจะชนะได้ ในการประมูลแต่ละรอบอ่ะมีจำนวนเครดิตอยู่ให้ที่แค่แปดเครดิต ก็ต้องเลือกชิ้นส่วนกันให้ดีเลย ถ้าเลือกชิ้นส่วนตรงกันก็ต้องดูว่าไอ้คนนั้นอ่ะประมูลไปกี่เครดิต สมมติว่าหนึ่งรอบเนี่ยอยากได้ชิ้นนี้ แต่ก็อาจจะมีการคาดเดาว่าเอ้ยเพื่อนอาจจะเลือกชิ้นเดียวกับเราอ่ะ งั้นเราขอประมูลไปเลยสองเครดิตเนี้ย เออในรอบต่อไปรอบที่สองน่ะไอ้คนนั้นอ่ะจากจากแปดเครดิตอ่ะมันก็จะเหลือแค่หกถูกปะล่ะ เออเพราะฉะนั้นมันต้องบริหารจัดการดีๆในการวางอีบล็อกอิฐเนี่ยให้ให้ตรงครบห้าช่องให้ได้อะไรเงี้ย แล้วให้ได้ครบสามแถวได้ แต่จริงๆอ่ะถ้าไม่ได้ถึงขนาดอยากจะชนะนะ เอาให้ครบสามแถวก็พอ แต่ถ้าอยากชนะเนี่ยแบบไปแถวที่สี่แถวที่ห้าอะไรเงี้ย ผู้ชนะก็จะได้อ่าเหรียญสะสมมาอีกสองเหรียญ เออ ประมาณนั้น เกมที่สาม ตอนนี้ซีรีส์ก็ดำเนินมาถึงเกมที่สามแล้ว เกมที่สี่ก็จะ on air ใน อี พี หน้า ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเกมอะไรเนาะ ในเกมที่สามเนี่ยเป็น feel feel เหมือนเกมบันไดงู พอทั้งแปดคนอ่ะเข้ามายังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงแรม แล้วก็มีประตูมีหมายเลขแต่ละห้องที่ทุกคนจะต้องเข้าไป แล้วก็มีเสียงปลายสายคนพูดประมาณว่าทั้งแปดคนเนี่ยจะต้องรับบทเป็นผู้ศรัทธาเดินทางไปยังประตูสวรรค์ ใครเข้าไปถึงประตูสวรรค์เป็นคนแรกก็จะเป็นผู้ชนะและได้รับเหรียญรางวัลไปสะสม อ่ะ อย่างแรกเลยทั้งแปดคนเนี้ยก็ต้องมาหยิบลูกเต๋าก่อน พอหยิบลูกเต๋าได้แล้วก็เอาไปทอย ทอยออกมาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคีย์การ์ดพร้อมกับจำนวนเลขที่ทอยได้ แล้วก็เข้าไปยังห้องต่างๆ ภายในห้องเนี่ยก็จะ ต้องเล่นเกม ซึ่งเกมแต่ละเกมแต่ละห้องก็จะไม่เหมือนกัน ถ้าห้องไหนเนี่ย มีคนเข้าไปอยู่ในนั้นสองคนก็หมายถึงว่าทอยลูกเต๋าได้จำนวนห้องเดียวกันเนาะก็ต้องไปเข้าไปเล่นเกมแข่งกัน เพื่อหาผู้ชนะหนึ่งคนในนั้น ใครที่เล่นเกมในห้องนั้นแล้วชนะเนี่ยก็จะได้รับเหรียญสองเหรียญ อีกคนนึงก็จะได้รับแค่เหรียญเดียวเนาะ แล้วก็เอาเหรียญนั้นอะไปหยอดใส่ตู้กาชาปอง เพื่อเปิดดูว่าข้างในกาชาปองอะเป็นลูกเต๋าหรือเป็นอะไร เออ มันอาจจะมีไอเทมพิเศษ สมมติว่าได้ลูกเต๋ามา ก็กลายเป็นว่า จะมีลูกเต๋าเพิ่มเข้ามาสองลูกเต๋า แล้วก็เอาลูกเต๋าเนี่ย ไปหย่อนใส่ที่เดิมเพื่อทอยดูว่า เออ เราจะได้เดินไปห้องไหนอีก คนที่มีลูกเต๋าสองลูกเนี่ย มันก็จะคูณ อ่า ลูกเต๋าให้ได้ห้องเพิ่ม แล้วเราอาจจะได้เดินมากขึ้นก็ได้อย่างเงี้ย จากที่ตอนแรกอยู่ห้องสามอาจจะไปห้องแปดเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ feel feel นั้นเนาะ เออ ส่วนใครที่เล่นเกมแพ้แล้วได้ลูกเต๋ามา แค่ลูกเดียวก็ทอยได้แค่ หนึ่งอันเท่านั้น ก็อาจจะขยับได้แค่นิดเดียว อะ ถ้าสมมติว่าชั้นแรกทุกคนสามารถเล่นเกมผ่านหมดแล้วทุกคนไปยังชั้นที่สอง ชั้นแรกเนี่ยก็จะถูกปิดเป็นสีแดง พื้นทางเดินก็จะถล่มเลย ชั้นที่สองก็ทำเหมือนเดิมเลย พอทุกคนได้ห้องแล้วก็เข้าไปเล่นเกม แต่พอขึ้นชั้นสามเนี่ย มันเริ่มมีการขายตรงขายตู้ซื้อไอเทม แล้วไอเทมที่ว่าเนี่ยมีทั้งการ์ดบันไดและการ์ดงู เออ ถ้าเกิดว่าใครสามารถซื้อการ์ดบันไดกับการ์ดงูได้เนี่ย ก็จะเป็นไอเทมพิเศษเลย ถ้าใครเลือกการ์ดบันไดก็จะทำให้ได้ขึ้นไปยังชั้นที่เราต้องการขึ้นไปได้ เป็นทางตรงอะนะ เออ ส่วนถ้าเกิดว่าใครเอาการ์ดงูมาใช้ก็คือขัดขาผู้ต่อสู้ได้ แบบสามารถเอาไปดักห้องที่มันอยู่สูงๆ แบบสมมติเพื่อนคนไหนทอยลูกเต๋าแล้วอยู่ห้องสูงๆอะ แล้วปรากฏว่าโดนการ์ดงูจากเพื่อนที่อยู่ห้องข้างล่างอะ เขาก็ตกลงมาได้ไง อ่ะ มันก็มีลูกเล่นไปเรื่อยๆ พอไปถึงชั้นต่อไป อุ๊ย อันนี้สามารถซื้อของได้เยอะขึ้นนะ สามารถซื้อลูกเต๋าได้ด้วย ถ้าสมมติว่าซื้อลูกเต๋าเยอะ มันก็สามารถเดินไปห้องได้ไกลสุดได้ แต่ถ้าเกิดโชคดีหน่อยทอยลูกเต๋าได้ rare item ได้การ์ดด้วยอะไรอย่างเงี้ย โอ้โห มีการ์ดอัปเดตขึ้นมาสองใบ เป็นการ์ดดึงกับการ์ดผลัก การ์ดดึงก็สามารถดึงเพื่อนให้มาอยู่ในห้องเราน่าจะได้มั้ง เพราะว่ามันไม่มีใครใช้การ์ดนี้เลยอะ แล้วก็มีการ์ดผลักที่สามารถผลักเพื่อนไป ห้อง ทางฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณนั้นนะ นั่นแหละ ความยากของเกมนี้ ไม่ใช่แค่ว่าทอยลูกเต๋าแล้วจะขยับไปเรื่อยๆแล้วจะชนะได้ ไม่จะมีไอเทมลับที่จะขัด ขวาคู่ต่อสู้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนอยู่กับเพื่อนที่ใจดีอ่ะ ก็จะช่วยซื้อการ์ดบันไดมาให้เพื่อนที่ตกลงไปข้างล่างขึ้นมาข้างบนได้ ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะวางกลยุทธ์แบบไหนเนาะ เขาก็แบ่งทีมกันเลย ไอ้ทีมนี้เป็นทีมที่อยากจะชนะก็ใช้วิธีการขัดขาคู่แข่งกับอีกทีมนึง ชนะไปด้วยกันมีแต่การ์ดบันไดก็ช่วยเหลือกัน แล้วก็ไม่ไปยุ่งกับอีกทีมนั้น เออ นั่นแหละ สุดท้ายก็ต้องมาดูว่าใครคือคนที่จะได้ไปประตูสวรรค์ได้ไล่รับเหรียญไป อ่ะอ่ะอ่ะซึ่งเกมเนี้ยมีจุดพีคอยู่ที่ตอนท้ายด้วย เป็นจุดพีคที่ทำให้ทุกคนเนี่ยต้องกลับเล่นเกม และเป็นเกมสุดท้ายที่เราจะได้ดูในอาทิตย์หน้า เออ เป็นเกมชี้ชะตากรรมแหละ เออ ดูซิว่าใครคือคนแรกที่จะได้สะสมครบสี่เหรียญ และถ้าเกิดว่าได้มาแล้วเนี่ย จะขอพรเรื่องอะไรกันบ้าง นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ จะขอพรอะไรกันนะ ชอบเกมที่มันแบบไม่ได้ โอ้โห Survivor จ๋าๆขนาดนั้นน่ะ มันก็ยังมีเงื่อนคงเงื่อนไขว่าเข้าไปในเกมได้ ก็ออกมาในเกมได้ มีการแข่งขัน มีการชิงเหรียญ มีบทลงโทษของเกม แล้วก็ไต่ระดับความยาก คาดหวังว่าเกมสุดท้ายน่าจะโหดเลยล่ะนะ เราติดตามกันต่อไป Dark Dice Series หรือเกมทอยทะลุมิติ ออนแอร์ทุกวันพุธเวลา สองทุ่มครึ่งทางช่อง GMM ยี่สิบห้า และย้อนหลังทาง Viu เวลา สี่ทุ่มครึ่ง